Falling apart.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming สำหรับวันนี้เรากลับมาเล่น เกม Mobile Legends นะครับเกม MOBA นะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาเลือกฮีโร่ตัวที่มีชื่อว่า Yi Sun-shin นะครับแม่ ชื่อเรียกยากไอตัวนี้นะครับจะเป็นทั้ง นักฆ่านะครับ แล้วก็ carry แล้วก็พวก อะไรนะ นักฆ่า นักดาบ นักฆ่านักดาบแล้วก็ตัว carry นะครับ ตัวนี้ก็จะสนุกใช้ได้นะครับตัวนี้ ขอเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้นะครับก็ เป็นตัวที่รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเกมกำลังจะเข้า เดี๋ยวจะเข้าเกมไม่นานครับ เรามาดูกันเนาะ เรามาดูกันก็ยังไงฝากทุกท่านนะครับก็ กดติดตามนะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม MOBA ช่วงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแนวมาเล่นเกมออนไลน์เกม MOBA อันนี้ก็เป็น Mobile Legends เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ ดูซิว่ามันจะสนุกสนานแค่ไหน สำหรับตัวนี้นะครับ โอเคไป ผมอยู่ในตำแหน่งฟาร์มนะครับนี่ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ตำแหน่งฟาร์มเนาะ
A true warrior never backs down from a fight.
ปั๊บนี่ มันได้ทั้ง carry ถ้าอยู่ระยะไกลมันก็จะยิงธนู แต่ถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆนะฮะระยะไปชิดเนี่ย มันก็จะ มี skill ของมันเนาะ ตัวนี้ก็ damage ก็อยู่ประมาณกลางๆเลยมาแล้วมาเสือกแล้วมาเสือกแล้วนี่ เสือกละเสือกละนี่กูตายก่อน <laughs> อาย ตัวนี้เสือกฮะ มาปั๊บเสือกเลย ไม่เป็นไรครับ โอ้ โหเนี่ย
If you can predict the enemy's moves, you won't
แป๊บนึงนะครับ เอาไงดีเอาไงข้ามไปก่อนดีกว่า หัวเสือกนี่ เล่นไปเรื่อยๆฮะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปด้วยฮะ ฟาร์มไปด้วยโอ้โห
Only by facing the enemy
มาละไอตัว เสือก
can one know his true.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน นะครับ
Our victory will be decisive.
มา ดูดีๆนะ ต้องดูดีๆนะครับ อย่าใจร้อนพุ่งเข้าไปบุกนะ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
A good army should be flexible,
มันก็ดูท่าเราอยู่นะ
like water.
มา โอ้โหเอาเข้าไป
Stay loyal.
เนี่ยสู้มันไม่ได้เลย กลับก่อนกลับก่อน <coughs> นี่ยังไม่ได้สักตัวเลย
Duty, honor, and homeland.
ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามของเรา โอเคเฮ้ยน
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ี่ เล่นเรื่อยๆฮะ <laughs> ต้องรีบ เราได้อันติมาแล้วครับ ไปยังฮะโอเค อัพ skill ของเราก่อนเนาะ
I go wherever the
อัพของเราก่อน ไม่ต้องใจร้อนฮะ ระยะประชิดโอ้โหจับปั๊บปั๊บ
My reputation is built on my bravery and loyalty.
เฮ้ยไป เอาตัวรอดของเราก่อนนะ มา ไม่ต้องรีบนะครับ
Duty, honor, and homeland.
ฝั่งเรานี่นำนะ โอ้โหมันก็มาเสียกที่ ป่าฟาร์มของเรานะฮะเราทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ผมก็อยากจะฟาร์มนะมันมากวนเราทุกที ใช่ไหม อยากจะฟาร์มเหลือเกิน หลบก่อนหลบก่อน โอเค เราก็ได้ ค่อยๆเล่นไปฮะค่อยๆเล่นไป ว่าจะไปฟาร์มเต่ามังกรหน่อย โอเค
A good army should be flexible, like water.
โอ้ย โอ้ย damage อ่อนเหลือเกิน โอเค
If you can predict the enemy's moves, you won't defeated.
เราได้หรือ เปล่า เราได้เต่ามังกรหรือเปล่า โอ้ยกว่าจะได้เนาะ โอ้โหเอา อุตรุดเลยฮะ โอเค เรานำนะครับอยู่ที่14-3นะ
Stay loyal. Stay
โอเคโอ้ยมันได้เต่ามังกรนะ ถ้าเราไปฟาร์มพวกเต่ามังกรนะครับก็จะได้เงินเยอะนะ
Only by facing the enemy can one know his true self.
โอเค มีแหลกๆบ้างนะครับเนี่ย
Our victory will be decisive!
ปั๊บโอ้ โหไปละ โอ้ย มาก่อนมาก่อน
A true warrior never backs down from a fight.
เอาละ ครับยิง ยิง carry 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 โอ้โหแหลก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  แหลกแหลกไม่เป็นไร แหลกช่วยกันช่วยกัน อย่านะครับอย่านะอย่านะ โอเคโอ้โห เอาละครับทลายป้อมไม่ได้ ช่วยกันฮะ <laughs> ช่วยกันช่วยกัน เอาครับไปฟาร์มบ้างฟาร์มบ้าง นี่
I go wherever the wind takes me.
นะครับ ได้มี ulti ตรง ulti เรียบร้อยแล้วผม รออย่างเดียว รอสบโอกาสได้จังหวะนะครับ
True warrior never backs down from a fight.
นี่โอเค ใจเย็นครับใจเย็น ฟาร์มไป
If you can predict the enemy's moves, you won't
ให้เพื่อนสู้ แทน นี่ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย นี่โอเค โอ้ย
Our victory will be decisive.
เซ็ง เลย เฮ้ยนี่โอเค โอเค ไม่ต้องใจร้อนนะกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไปเติมพลังอะไรก่อน ไม่ต้องใจร้อนนะครับแม่ โอเคไป โอ้โหนี่ป้อมเรา เน้นคิวนะฮะเราไม่ได้เล่นป้อมฮะ โอ้โห
I go wherever the wind takes
อย่างนี้ก็ แพ้ง่ายนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยแพ้ง่ายแพ้ง่ายถ้าเป็นอย่างนี้ พยายามช่วยฟาร์มนะฮะ
Stay loyal. Stay humble.
โอ้ยอย่างนี้ตายหาแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน จะช่วยยังไงดีเนี่ย โอ้โห โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อน ว้าย หนีก่อน โอ้ยมันห้าวเกินห้าวเกิน ไม่ดีเลยอะ
Only by facing the enemy
ยังคิวไม่ได้สักตัว
know his true self.
แต่ไม่เป็นไรครับเรา เน้น เขาเรียกว่าเน้นเล่นฮะเล่นเน้นเล่น นะครับไม่ได้เน้นคิวฮะเพราะว่าเราตำแหน่งเราเป็นตำแหน่งฟาร์มนะครับ โอเคครับ
Duty,
กว่าจะไป
honor,
วัดกัน
and homeland.
เราต้อง ulti เราต้องดีก่อน skill เราต้องดีก่อนครับ นี่โอเค เรียบร้อยนั่นไง ช่วยอะไรได้เพื่อนก็ช่วยนะครับแม่ ไป เน้น support ฮะ โอเค
My reputation is built on my bravery and loyalty.
แล้วก็เราก็ต้องไปฟาร์มด้วยนะครับ ต้องไปฟาร์มด้วย เวิร์บ นี่
Good army should be flexible, like water.
เน้นฟาร์มนะฮะ โอเค สำหรับ Mobile Legends นะครับก็ไปหามาเล่นได้นะครับ ผมก็จะเล่นมาให้ดู เพื่อ ช่องจะได้ไม่ว่าง <laughs> ก็มี เล่นให้ดูฮะ cast ให้ดู
Only by facing the enemy can one know his true self.
ทั่วไปเลย ครับ ไปยังโอเค ว่ามีแหลกมีแหลกมีแหลก มีแหลกออกมาก่อนออกมาก่อน ถ้าสู้กันกระหน่ำกระนัว กันเยอะๆเนี่ยมันจะมีแหลกนะฮะ แต่ผมขอเข้าซองก่อน
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
ไป จัดระเบิดไปให้ นี่โอเคโอเคระเบิดจัดระเบิดให้ โอเคจัดระเบิดให้เลย ไปด้วยเติมด้วยครับแล้วก็ของเราเนี่ย28แล้วนะ โอ้โหเราเน้นคิว เราไม่เน้นถล่มป้อม <laughs> เน้น คิวฮะเน้นคิว
A true warrior never backs down from a fight.
ก็ต้อง up skill ไปด้วยฮะ
I go wherever the wind takes.
โอเค เรียบร้อยครับ ไหนอะ เอาแล้วครับนี่
Duty, honor,
โอ้โหไม่ไหวเลย ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เราเอา Dark Slayer ฮะ โอเคช่วยกัน โอเคยิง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  นี่เรียบร้อยไป โอเค ได้โบนัสแล้วครับ โอ้โหแหลกแหลก ออกมาก่อนออกมาก่อนมีแหลกครับมีแหลก
A good army should be flexible,
เราเน้น
like water.
ขอเน้นฟาร์มนะครับ ไม่เน้นสู้ฮะ เน้นฟาร์มเน้นฟาร์ม
My reputation is built on my
เล่นกันเป็นทีมนะฮะเป็นลีกเป็น tag team นี่เป็นลีกฮะ
Stay loyal.
tag team
Stay humble.
นี่เรียบร้อยครับ
Our victory will be decisive!
ไปกลับไปก่อนกลับไปก่อน เราก็ level up ไป 11แล้วนะครับ
Only by facing the enemy can one know his true self.
ไปอย่างนี้เลยก็ได้
Hero resurrected!
นี่ไป เอาทุ่นระเบิดไป นี่
Your team destroyed!
รอดไหมโอ้โหมายกขยโยกกันมาเลย
Destroyed a turret!
นะครับ เรายิงเน้น support เน้น support เฮ้ยนี่ไปออกไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพวก ไปเราเน้น support ครับ สู้ซึ่งหน้านี่ไม่ไหวฮะ ตัวนี้
A good army should be flexible,
โอเค
like water.
อ้าวเรียบร้อยครับเมย์ จบนะ
Victory!
ทัวร์มิเนียนเข้าไปถึงป้อมได้ แล้วก็ช่วย ตีป้อมฮะ <laughs> ช่วยกันตีป้อมฮะ รู้สึกว่าเกมเที่ยวนี้นะ <laughs> จะเน้นอะไรนะ จะเน้นแบบ อัดกันลูกเดียวฮะไม่สน อะไรนะแบบวางแผนกลยุทธ์อะไรไม่สนทั้งนั้นนะอัดกันลูกเดียว <laughs> โอเคครับ โอเคนะครับผมขอออกแล้วกัน คิวไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับก็เล่นสนุกสนุกสำหรับไอตัว Yi Sun-shin นะ ก็ยังไงก็ ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด เขาเรียกว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น ฮีโร่นะครับสายลูกผสมเนาะ ระหว่าง เขาเรียกว่า assassin กับ carry นะครับ ก็อาจจะมี lag ๆบ้างก็คงแต่ก็พอดูได้พอดูเอามันๆได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ Mobile Legends Bang Bang นะครับ เกม MOBA นะ ครับ
Flowers bloom across the land,
ผมก็ กลับมาเล่นแล้วก็
and our celestial city thrives in an era of peace.
ให้ ท่านผู้ชมนะครับ หายคิดถึงกันเนี่ยก็ว่างเว้นจากการเล่นเกมออนไลน์ MOBA ไปตั้งนานนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็รับชม คลิปนี้กันเยอะๆ
A ruler's work is never done,
นะครับ ก็ สัปดาห์หนึ่งก็ผม
but your presence is not forgotten.
ก็จะลงประมาณ 2-3 คลิปนะครับ ก็ทุกท่านก็ฝากติดตามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ